สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันกับ TGAT Grammar เนาะวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องคำนามนั่นเองนะคะ ซึ่งก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เอ้ย เวลานะคะคำนามนับได้เอกพจน์นะคะ ต้องมี article นำหน้านะคะ ก็คือ ถ้าเกิดมันไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เราก็ใช้ a an นะคะ เช่น a dog a cat อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเรากล่าวเฉพาะเจาะจง หรือว่าเป็นสิ่งที่แบบเราได้กล่าวถึงไปแล้ว เรารู้ว่าคืออะไร เฉพาะเจาะจงก็จะใช้ the นั่นเองนะคะ ในขณะที่เวลาเรากล่าวรวมๆทั่วไปเนี่ยเราก็จะใช้รูปพหูพจน์ กล่าวรวมๆทั่วไปนั้นหมายถึงอะไรนะคะ กล่าวรวมๆทั่วไปก็คือสมมุติเราบอกว่าเราชอบหมา เราก็บอกว่า I like dogs เราจะไม่เราจะไม่บอกนะคะว่าเราชอบหมาโดยแบบเนี้ย I like dog ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นเอกพจน์อะใช่ไหม ก็จะต้องมี article นำหน้าไง แต่ว่าอันเนี้ยเห็นไหมคะ มันไม่มี article นำหน้าเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ผิด ดังนั้นเราต้องใช้ว่า I like dogs นะคะ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่า one of the บวกคำนามพหูพจน์นะคะ มันก็จะหมายถึงหนึ่งในหลาย ๆ สิ่งนะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานกริยาหลักก็จะใช้รูปพหูพจน์นะคะ เช่นอะไร เช่นสมมุติเราบอกว่า one of the tigers was shot was shot dead ก็คือเขาหมายถึงแค่ว่าเสือตัวหนึ่งนะคะ ถูกยิงตายนะคะ เสือตัวหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแค่ส่วนที่มาบอกว่าหนึ่งตัวในเสือหลาย ๆ ตัวนะคะ ในขณะที่แต่กริยารองใน relative clause หรือเรียกอีกอย่างว่า adjective clause อยู่ในรูปพหูพจน์นะคะเนี้ยก็คือในขณะที่ประโยคนึงเนี่ยเหมือนกันนะ สมมุติ one of the tigers Which were in the zoo was shot dead. อันเนี้ยเขาก็จะหมายถึงว่าในวงเล็บอันเนี้ยเนาะ which were in the zoo เนี่ยที่มาที่เขาเป็น relative clause หรือ adjective clause อันเนี้ยนะคะ ก็จะหมายถึงมาขยายไอตัว tiger อันเนี้ยอีกทีหนึ่งก็เลยใช้ were นะคะ แต่ว่าอันเนี้ย one ตัวแรกนี้ก็ยังคง refer ถึง was shot dead อีกเหมือนกันก็คือส่วนหลักเขาอ่ะก็คือเสือหนึ่งตัวถูกยิงตาย ในขณะที่ตัวที่มาขยายตรง which were in the zoo เนี่ยก็คือบอกว่าแบบมาบอกว่าไอ้เสือเนี่ยมันอยู่ในสวนสัตว์นะคะหนึ่งในเสือหลาย ๆ ตัวที่อยู่ในสวนสัตว์ถูกยิงตายนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ และต่อไปเนี่ยเรื่องนี้นะคะก็คือ quantifier นะคะ ทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งหมดนี้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้เลยอะเรียก quantifier ก็คือคำบอกปริมาณนะคะ แล้วเราก็มาดูกันเลยนะคะ เขาบอกว่า a large number of, a good number of, a great number of, a couple of, a good many, a few, few, many, several บวกคำนามพหูพจน์นะคะ มันมีหลายตัวเราก็อาจจะงงเนาะ เราก็จำแค่ตัวเด่นๆเนี่ยนะคะว่าอะไร ว่าถ้ามันเป็น number of เนี่ย ว่า couple of หรือว่า many อะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะบวกด้วยคำนามพหูพจน์นะคะ ในขณะที่ถ้าเป็น many, every, one, each, either, neither บวกนามนับได้ที่เป็นเอกพจน์นะคะ One, each, either, neither of นะคะ อันนี้คือเขาหมายถึงว่า one of, each of, neither of, either of เนี่ย บวกด้วย plural noun แล้วก็บวกด้วย verb เอกพจน์นะคะ มันอันเนี้ยมันก็คล้ายๆไอ้ตัวเสือหมายถึงเสือเมื่อกี้เลยอะใช่ไหม แต่ไอตัวเสือเนี่ยเราอธิบายไปแล้ว สมมุติว่าถ้าเราจะใช้ each แล้วกันเนาะ each of the tigers Was eating food อันนี้คือเราก็หมายถึงอะไรคะอันนี้เราหมายถึงว่าเสือแต่ละตัวเนี่ยกำลังกินอาหารใช่ไหม Of the tiger อันนี้ the tiger อันนี้ก็คือ plural noun แล้วก็ was eating เนี่ย was เนี่ยก็คือ verb เอกพจน์นั่นเองนะคะ โดยตรงนี้ก็คือเป็นแค่มาขยาย each each แต่ละแต่ละตัวก็คือเป็นเอกพจน์นะคะ ต่อมาเลยเป็นพวกอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ a large amount of, a large quantity of, a great deal of, a good deal of, a little, little, much พวก uncountable noun นะคะ พวกนี้นะคะมันก็คือแปลเหมือนแบบหลายอะนะคะในขณะที่ little little much ก็คือ อันนี้ก็คือมากเนาะ little ก็แบบเล็กน้อยอะ little น้อยนะคะ ตรงนี้ก็ให้เราดูแค่คล้ายๆตัวบนเนี่ยนะคะ ที่ใช้พวก number number ก็เหมือนนับได้อะเนาะ แต่ในขณะที่พวกนี้ก็คือ amount quantity deal deal พวกนี้ก็คือบวกด้วยคำนามที่นับไม่ได้ พวกนี้เราก็ต้องจำเนาะ มันไม่มีอะไรมาช่วยเราได้ นอกจากการที่เราจำหรือว่าการเจอบ่อยๆในชีวิตประจำวันก็จะช่วยได้ แต่พวกนี้ก็คือง่ายเลยนะคะ ไอ้พวกเนี้ย a lot of, lots of, plenty of, none of, all of, most of, some, any บวกกับคำนามนับได้หรือนับไม่ได้ก็ได้นะคะ อย่างอันเนี้ยเราก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ ซึ่งมันจะผันตามไอ้คำนามที่เราใช้เลยนะคะ อย่างสมมุติเราบอกว่า all of my money is spent on food ก็คือเงินทั้งหมดถูกใช้โดยถูกใช้ไปกับอาหารหมดเลย อันนี้นะคะก็คือ money นะคะ ก็คือเป็นคำนามนับไม่ได้เนาะ คำนามนับไม่ได้ก็ต้องเป็น singular noun อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็เลยเป็น is นะ ประมาณนี้เลย เขาบอกแต่ some ในประโยคคำถามนะคะ ก็คือปกติ some อ่ะ เขาจะใช้ในประโยคบอกเล่าใช่ไหม เออ คือปกติอะที่เราเคยเรียนกันมาใช่ไหมว่า some เนี่ยใช้ในประโยคบอกเล่านะคะ แต่ว่า some ก็สามารถใช้ในประโยคคำถามได้นะคะ โดยคือคาดหวังนะคะว่าคนตอบจะตอบ yes นะคะ อย่างเช่นเราถามว่า Do you want some food? คุณต้องการอาหารหรือเปล่า คือเราก็คาดหวังอยู่แล้วอะสมมติแบบถ้าเป็น waiter ก็คือบริกรมาถามเราเงี้ย Do you want some food? เราก็ต้องบอก yes, of course อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออหรืออย่าง any นะคะ any ก็ใช้ในประโยคบอกเล่าได้ โดย in general any ก็จะใช้กับอะไรปฏิเสธใช่ไหม แล้วก็คำถาม แต่ว่าในกรณีนี้เราก็สามารถใช้กับประโยคบอกเล่าได้ เช่น แบบนี้ anything will do สมมุติเราถามเขาถามเรามาว่า Do you want some food? Anything will do อะไรก็ได้ อะไรอย่างนี้เลยนะคะ และก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เราควรจะทราบไว้เลยเนาะก็คือ the number of นะคะ บวกด้วย plural noun versus กับ a number of บวกด้วย plural noun ความหมายเนี่ยต่างกันนะคะ ต่างกันยังไงก็มาดูกันเลยเนาะ อย่าง the number of อันนี้นะคะ เขาก็จะหมายถึงจำนวน ของอะไรบางอย่าง อย่างเราจะเรียกว่ามันเป็นแบบสถิติก็ได้นะคะ อย่างเช่นอะไรนะคะ อย่างเช่น the number of people watching the concert is over is over one thousand ก็คือผู้คนที่ดูคอนเสิร์ตนั้นมากกว่า หนึ่งพัน คนนะคะ ก็คือมันหมายถึงรวมๆนะคะว่าเป็นจำนวนจำนวนหนึ่งจำนวนนะคะของคนที่ดูคอนเสิร์ต คือหมายถึงเป็นจำนวนก้อนจำนวนนะคะ มันก็เลยบวกด้วย verb เอกพจน์นะคะ ในขณะที่ number of นะเขาก็จะหมายเหมือนความหมายเหมือน many เลยนะคะ ก็คือหลายนั่นเองนะคะ อย่างเช่น a number of people were injured In the car crash ก็คือมีผู้คนจำนวนมากเลยที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถชนนะคะ อันนี้มันคือหมายถึงผู้คนจำนวนมาก มันก็เลยใช้ verb เนี่ย were เป็น verb พหูพจน์นั่นเองนะคะ เราก็ต้องดูดีๆนะคะ เรื่องนี้ให้จำง่ายๆเลยนะคะว่า a number of เนี่ย แปลเหมือนกับคำว่า many ในขณะที่ the number of คือเหมือนจำนวนของอะไรบางอย่างหรือเป็นสถิติ ดังนั้นก็เลยบวกด้วย verb เอกพจน์นั่นเองค่ะ